เห็ดถั่งเช่า ที่เลี้ยงกันเมื่อ ไม่กี่วันที่แล้วมาดูกัน นี่ผลงานเพื่อนๆ ที่มาเรียนรู้เรื่องเห็ดถั่งเช่า เหลืองแล้วเหลืองแล้ว ใกล้ออกดอกแล้ว นะที่เขี่ยเชื้อกันไว้เห็นไหม ก็ออกดอกแล้ว นะ บอกแล้วการเลี้ยงเห็ดถั่งเช่า พอเลี้ยงกันได้นะไม่ยากนะ นี่ ส่วนตัวนี้ก็เริ่มออกดอกแล้วนะครับผม ใครที่ลงทะเบียนเรียนไว้สิ้นเดือนนี้เจอกัน เห็ดถั่งเช่ากับเฟรชวิลล์ฟาร์มเรา ให้ดูบรรยากาศ ที่เรียนกันไว้ โอเค แล้ว เดี๋ยวมาเจอกันวันเรียนถั่งเช่า ทั้งเขี่ยเชื้อทั้งหยอดเชื้อ นี่เลี้ยงจากลูกเดือยกับเลี้ยงจากข้าวนะครับ